ยี่สิบแปดค่ะ ใกล้แล้วนะจ๊ะทุกคน อ๋อ เคนก็ยืนกดออดหน้าห้องพักของเพื่อนสนิทของตัวเองที่คอนโดหรูค่ะ และกดย้ำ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 หลายครั้ง จนกระทั่งชามาเปิดประตูออกมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด มีอะไรวะ มาดึกเลย ชาก็ถามขึ้น ก่อนจะเดินเข้ามาในห้อง เคนก็เดินตามมาพร้อมกับปิดประตูให้ มึงเจอเด็กที่ชื่อภูบ้างหรือยัง เคนก็ถามขึ้นทันที ชาก็นิ่งไปนิดค่ะ พร้อมกับเดินไปรินเหล้าใส่แก้วด้วยท่าทีนิ่งๆ ก่อนจะกระดกรวดเดียวหมด ยัง มันหนีกูไปไหนก็ไม่รู้ กูเข้าไปที่ห้องมัน ของมันหายไปเกือบหมด แม่มเอ้ย ชาก็สบถออกมาอย่างหัวเสีย ก่อนจะปาแก้วเหล้าใส่ผนังห้องอย่างแรง เพลง เคนก็ยืนนิ่ง ไม่ได้มีท่าทีตกใจอะไร ชาก็ทรุดตัวลงที่นั่งเก้าอี้ พร้อมกับเอามือขยี้หัวตัวเองไปมา ฟ่างก็หายไปด้วยเหมือนกัน เคนก็พูดขึ้น ชาก็เงยหน้า มามองเคนทันที จริงเหรอวะ ชาก็ถามด้วยความไม่รู้ เพราะเขาไม่ได้สนใจเรื่องของฟ่างมากนัก อืม กูไปที่คอนโดของฟ่างมา คอนโดถูกขายไปแล้ว เคนก็บอกออกมาอีก ชาก็ขมวดคิ้วเข้าหากันทันที มึงจะบอกว่าฟ่างขายคอนโดเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้มึงงั้นเหรอ ชาก็ถามเพื่อความแน่ใจ เคนก็เลยพยักหน้ารับ แล้วมึงไปหาเด็กนั่นทำไม ชาก็ถามต่อ เคนก็มองหน้าเพื่อนตัวเองด้วยสายตานิ่งๆค่ะ ชาเองก็พอจะเข้าใจอะไรได้ไม่ยาก กูเข้าใจละ เราสองคนนี้ก็เหมือนกันเลยนะ โดนทิ้งทั้งคู่ ชาก็พูดประชดตัวเอง มึงรักเด็กภูมินั่นเหรอวะ เคนก็ถาม เพื่อนเพื่อความแน่ใจค่ะ คิดว่าไงล่ะ ชาก็ถามย้อนกลับไป แล้วมึงตามหาบ้านมันหรือยัง ที่บ้านบ้างหรือยัง เคนก็ถามต่อ ตามแล้ว กูไปหาที่ทำงานภูมิก็ลาออกไปแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าย้ายไปอยู่ไหน กูไปดักรอที่ห้องอยู่หลายวัน แต่ก็ไม่มีเวไม่มีวี่แววว่าจะกลับมา ชาก็พูดเสียงเครียด เคนก็เลยเสยผมด้วยความเหนื่อยใจ เขารู้ว่าตัวเองอะพลาดไปหลายเรื่องเลย กูนึกอะไรออกละ งานนี้ต้องให้ไอ้หินช่วย เคนก็พูดขึ้น ก่อนจะติดต่อหาเพื่อนรักตัวเอง อะไรของพวกมึงวะ กูหลับไปแล้วนะเนี่ย พรุ่งนี้ทำงานเช้าด้วย กูไม่ใช่เจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการเหมือนเหมือนพวกมึงสองคนนะ ครับ เพื่อนครับ หินก็พูดขึ้นเมื่อเพื่อนทั้งสองคนบุกมาถึงบ้านของเขาที่เขาอยู่คนเดียว เอาน่า กูสองคนมีเรื่องมาขอให้มึงช่วย เคนก็พูดขึ้นเสียงจริงจัง ขณะที่นั่งอยู่ในห้องรับแขกของเพื่อน เรื่องอะไร หินก็ถามกลับ พร้อมกับมองหน้าเพื่อนทั้งสองสลับกันไปมา อยากให้ตามหาคนให้หน่อย เคนก็บอกออกมาอีก หินก็ยกยิ้มที่มุมปากนิดๆ ทำไม เมียมึงสองคนหายหรือไง หินก็ถามประชดกลับไปค่ะ เพราะพอจะเข้าใจอะไรได้หลายๆอย่างลางๆ เออ ทั้งเคนและชาก็ตอบออกมาพร้อมกัน ทำให้หินชะงักไปนิด ตอบเต็มปากเต็มคำดีนะมึงสองคนน่ะ เพิ่งจะรู้ใจตัวเองหรือไง หินก็ว่ากลับไปแบบไม่จริงจังนักค่ะ ไอ้หิน กูไม่ได้มาให้มึงด่านะเว้ย ชาก็โวยใส่เพื่อนตัวเองกลับไป หินก็หัวเราะออกมาในลำคอเล็กน้อยเลยค่ะ แล้วไง หายไปสองคนเลยเหรอวะ หินก็ถามต่ออีก อืม กูคิดว่าน่าจะไปด้วยกัน เคนก็สันนิษฐานออกมาค่ะ หินก็เลยพยักหน้ารับ อืม โอเค มึงมีเบาะแสอะไรนอกจากชื่อนามสกุลหรือเปล่า ช่วยหาข้อมูลให้กูอีกนิดนะเพื่อน จะได้ตามง่ายๆ หินก็ถามขึ้น ก่อนที่เขาอะสามคนอะจะนั่งคุยถึงเรื่องของฟางกับพลูฟค่ะ เพื่อให้หินได้ข้อมูลตามหาให้มากที่สุด นอนไม่หลับแล้ววะ มึง พูฟก็เดินออกมาหาฟางที่มันนั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน หลังจากที่กลับจากขายของและอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนแล้ว อืม ไม่รู้เป็นอะไร ใจสั่นๆ ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ฟางก็พูดขึ้นด้วยท่าทีเหนื่อยๆ พูฟก็นั่งลงที่เก้าอี้อีกตัวหนึ่งค่ะ เออ กูก็เป็น หรือว่าเพราะวันนี้เราวุ่นทั้งวันวะ แถมกินข้าวไม่เป็นเวลาอีก พูฟก็สันนิษฐานขึ้น เนื่องจากมีร้านกาแฟมาติดต่อสั่งขนมไปลงร้านของตัวเอง ซึ่งฟางกับพูฟก็ตอบรับ และวันนี้ก็ทำไปส่งเป็นวันแรกจึงค่อนข้างวุ่นกันทั้งวัน อืม น่าจะ เฮ้ ฟ่างก็พูดพร้อมกับถอนหายใจออกมา ทั้งๆที่เขาเหนื่อยมาก แต่เขากลับนอนไม่หลับ มึงได้คุยกับแม่มึงบ้างหรือเปล่าวะ พูฟก็ถามขึ้น ไม่ได้คุยว่ะ ก็แค่โอนเงินไปให้เขาเมื่อสิ้นเดือนที่แล้ว แล้วก็คุยกับน้าแค่นั้นแหละ น้ากูยังบ่นให้ฟังอยู่เลย ว่าแม่กูอ่ะก็ยังด่าถึงกูเหมือนเดิม ฟางก็บอกออกมาอย่างเหนื่อยใจ แต่เขาตัดสินใจแล้วว่าจะต้องดัดนิสัยแม่ตัวเองให้ได้ แล้วมึงล่ะ ฟางก็ถามกลับไปบ้าง ก็โทรคุยแทบจะทุกวันนั่นแหละ พูฟก็ตอบกลับมาเสียงแผ่ว ก่อนที่สองเพื่อนรักจะนั่งเงียบไปทั้งคู่ค่ะ จนพรูฟอะมองหน้าเพื่อนตัวเองนิ่งๆ มึง กูถามอะไรหน่อยสิ พูฟก็เกริ่นขึ้น ฟางก็มองหน้าเพื่อนตัวเอง พร้อมกับเลิกคิ้วขึ้นนิดๆ มึงยังคิดถึงพี่เคนอยู่หรือเปล่าวะ พูฟก็ตัดสินใจถามขึ้น ทำให้ฟางชะงักไปนิด เพราะ พอนึกถึงหรือได้ยินชื่อของเคน ใจของฟางก็เจ็บแปลบขึ้นมาทันที คิดถึงให้ได้อะไรวะ คิดถึงไปก็เท่านั้น เรื่องของกูกับเขามันจบลงไปแล้ว ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว ฟางก็บอกออกมาเสียงแผ่ว ดวงตาก็หม่นลง แล้วมึงล่ะ กับเพื่อนพี่เคนที่ชื่อชาน่ะ ฟางก็ถามกลับไป พุฟก็นิ่งไปบ้าง ก็ไม่มีอะไรนี่ ก็แค่คนรู้จักธรรมดา พุฟก็ตอบกลับไปค่ะ แต่ไม่สบตาเพื่อน แล้วทั้งสองก็เงียบไปอีกครั้ง เข้านอนเถอะ พรุ่งนี้ต้องตื่นไปซื้อของอีก ฟางก็พูดขึ้นเพราะไม่อยากจะจมอยู่กับเรื่องของเคนอีก เพื่อนรักทั้งสองคนจึงแยกเข้าห้องนอน แล้วภาพก็ตัดไป หนึ่งเดือนผ่านไป เคนยังคงทำงานหนักเช่นเคยค่ะ แต่ในใจก็ยังมีความหวังอยู่ว่าเพื่อนของเขาจะตามหาฟางเจอ ถ้าเจอฟางอีกครั้ง เคนอยากจะปรับความเข้าใจและยอมรับผิดกับสิ่งที่ทำทุกอย่าง ขอแค่ได้เจอและได้ขอโทษฟางเท่านั้น เขาด่าตัวเองทุกวันเลย ว่าทำไมถึงได้โง่นัก ทำไมถึงได้ทำตัวร้ายกาจขนาดนั้น เพียงเพราะอยากได้อีกฝ่ายมาครอบครอง ถึงได้เอาเรื่องเงินมาเป็นข้ออ้าง ห้องประชุมเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม เคนก็ถามเลขาที่ยืนถือแฟ้มเอกสารอยู่หน้าห้อง ค่ะ เลขาสาวก็ตอบกลับ ตูดตูดตูด ไม่ทันที่เคนจะเดินเข้าห้องประชุม ซึ่งวันนี้เขาเรียกประชุมหัวหน้าทุกแผนก เสียงมือถือของเขาก็ดังขัดขึ้นมาก่อนค่ะ เคนก็หยิบขึ้นมาดูก่อนจะขมวดคิ้วและรีบกดรับสาย ว่าไงไอ้หิน เคนก็รับสายเพื่อนตัวเองทันที เพราะคิดว่าหินอาจจะมาบอกเรื่องข่าวของฟ่าง ว่างหรือเปล่าวะ หินก็ถามกลับ กำลังจะเข้าประชุมมีอะไร เคนก็ถามกลับไปอีก อ๋อ งั้นมึงประชุมไปก่อนแล้วกัน เลิกงานค่อยมาคุยที่บ้านกู หินก็พูดขึ้น ทำให้เคนใจเต้นแรง เพราะคิดว่าน่าจะได้ข่าวของฟ่างมาบ้างแล้ว มึงได้เรื่องของฟ่างแล้วใช่ไหม ถ้าใช่ กูจะไปเดี๋ยวนี้เลย เคนก็พูดขึ้นเสียงจริงจัง ก่อนจะได้ยินเสียงหัวเราะจากหิน ไอ้เคน ทำงานก่อนเว้ย ข้อมูลอะไม่หนีหายมึงไปไหนหรอก เดี๋ยวไอ้ชามันก็จะมารอที่บ้านกูเหมือนกัน ทำงานก่อนเพื่อน หินก็พูดขึ้น เคนก็หายใจเข้าลึกๆ เพราะเขาใจร้อนมาก แต่ก็ต้องประชุมก่อน เออ ประชุมเสร็จกูจะรีบเข้าไป เคนก็บอกกลับมาค่ะ ก่อนจะวางสายและเข้าประชุมทันที เขาประชุมค่อนข้างยืดเยื้อค่ะ ทำให้เคนหงุดหงิดเล็กน้อย ซึ่งพนักงานในบริษัทก็รู้ดี จึงค่อนข้างจึงค่อนข้างที่จะเกร็งกันเป็นแถวเลย กว่าจะประชุมเสร็จก็ร่วมสามชั่วโมงกว่า เคนก็ออกมาสั่งงานเลขาแล้วออกจากบริษัทเพื่อตรงไปยังบ้านของเพื่อนรักทันที เมื่อไปถึงก็เห็นรถของชาจอดรออยู่ก่อนแล้วค่ะทุกคน แม่งช้าว่ะ ไอ้หินก็กวนทีน จะบอกกูก่อนก็ไม่ยอมให้กูรอมึงอีก ชาก็บ่นออกมาเสียงขุ่น เมื่อเคนเดินเข้ามาในบ้าน กูติดประชุม เคนก็บอกออกมา แล้วมองหน้าหินทันที กูขี้เกียจพูดหลายรอบไง ก็เลยรอพูดทีเดียวดีกว่า หินก็บอกยิ้มยิ้ม ซึ่งทั้งเคนและชาก็รู้ดีว่าเพื่อนกำลังกวนเขาทั้งสองคนอยู่ ตอนนี้กูสองคนมาพร้อมกันแล้ว มึงจะพูดได้ยัง ชาก็ถามไปเสียงจริงจัง หินก็ยกยิ้มก่อนจะเดินไปที่มุม ตรงโต๊ะมุมห้อง แล้วหยิบซองสีน้ำตาลออกมาจากลิ้นชัก แล้ววางบนโต๊ะกระจก เคนก็รีบคว้ามาเปิดทันที ชาเองก็รีบขยับมาหาเคนอย่างรวดเร็ว เคนหยิบรูปในซองออกมา หัวใจของเขามันบีบรัดจนปวดหนึบ เมื่อเห็นรูปของฟ่างซึ่งกำลังขายขนมอยู่ที่ไหนสักที่ รวมไปถึงรูปที่แอบถ่ายหน้าบ้านหลังหนึ่งด้วย ชาเองก็หยิบรูปของภูไปดูเช่นเดียวกัน ตกลงมึงสองคนนี้ เอ้ย ตกลงสองคนนี้อยู่ที่ไหน เคนก็เงยหน้าขึ้นมาถามหินแบบเสียงจริงจัง ก่อนที่กูจะบอกมึงสองคน มึงสองคนตอบคำถามกูสักหน่อยได้ไหม หินก็พูดขึ้น ถามมาสิ เคนก็ถามกลับทันที เขาคิดว่าเขาพร้อมที่จะตอบเพื่อนทุกอย่างแล้ว โดยไม่คิดจะเลี่ยงหรือปิดบังอะไรอีก ถ้ามึงสองคนรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน มึงสองคนจะทำยังไงต่อ หินก็ถามขึ้น กูจะไปหาเขา เคนก็ตอบทันที กูด้วย ชาก็ตอบกลับมาบ้างเช่นเดียวกัน ไปทำอะไร หินก็ถามกลับด้วยน้ำเสียงปกติ พร้อมกับจ้องหน้าเพื่อนเพื่อดูท่าทีไปด้วย กูจะไปขอโทษ ไปง้อเขา มึงคงเข้าใจใช่ไหม เคนก็พูดขึ้น หินก็ยกยิ้มนิดๆ ก่อนจะหันไปมองชาบ้าง กูก็ไม่ต่างจากไอ้เคนหรอก ชาก็บอกกลับมาบ้าง <laughs> มึงสองคนนี่ดวงตกสินะ <laughs> หินก็พูดออกมาอย่างขำๆเมื่อเห็นท่าทีง่อยๆของเพื่อนรักทั้งสองคน อยากขำก็ขำไป มึงจะบอกกูได้ยังว่าฟ่างไปอยู่ไหน เคนก็ถามต่อเสียงจริงจัง ตอนนี้เขาอยากรู้มากว่าฟ่างหนีเข้าไปที่ไหนกันแน่ ปาย หินก็ตอบกลับมาทำให้เคนกับชานิ่งเงียบไปนิด ปายเลยเหรอวะ ชาก็พึมพำออกมาเพราะตอนแรกเขาคิดว่าอยู่แค่ในกรุงเทพเท่านั้น อืม พอดีกูเอาทะเบียนรถของภพที่มึงให้มา ส่งให้เพื่อนๆกูที่เป็นจราจรคอยสอดส่องให้ แล้วก็ให้คนสืบย้อนหลังจากขายคอนโดว่าติดต่อใครบ้าง แต่เบาะแสสำคัญที่สุดที่กูได้มา มึงอยากรู้ไหมว่ากูได้มาจากใคร หินก็ถามกลับ เคนกับชาก็มองหน้ากันทันที ความจริงกูได้ข้อมูลตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้ว แต่เขาขอให้กูเลื่อนเวลาให้มึงสองคนกระวนกระวายอีกนิดนึง กูก็เลยทำตามที่เขาขอ เพราะถือว่าเขาให้ข้อมูลสำคัญกับกูมา หินก็พูดยิ้มยิ้ม ใครวะ เคนก็ถามทันทีด้วยความสงสัย คุณนิติ หินก็ตอบกลับทำให้เคนนิ่งอึ้ง เพราะไม่คิดว่านิติจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ด้วย แล้วมันรู้ได้ยังไงว่าฟ่างอยู่ไหน เคนก็ถามขึ้นเสียงแข็ง เรียกถึงเขาดีๆหน่อยมึง อย่างน้อยเขาก็ใจดี ยอมบอกกูว่าสองคนนั้นอยู่ที่ไหน หินก็แกล้งปรามเพื่อนอย่างขำๆ เคนก็ฮึดฮัดเล็กน้อย เมื่อรู้ว่าฟ่างติดต่อกับนิติอยู่ แล้วทำไมมัน เอ่อ นายนิตินั่นถึงยอมบอกมึง เคนก็ถามขึ้นอย่างแปลกใจ เขาบอกว่าทำเพื่อฟ่าง แล้วก็ทำบุญสงเคราะห์เพื่อคนโง่ๆอย่างมึงสองคนด้วยไง หินก็พูดขึ้นยิ้มๆ ถึงแม้ว่าจะเคืองๆนิติอยู่บ้าง แต่คน เอ้ย แต่เคนก็นึกขอบคุณอีกฝ่ายที่ยอมบอกว่าฟ่างอยู่ที่ไหน พอกูรู้กูก็เลยลงทุนบินไปที่นั่นเพื่อไปดูให้แน่ใจ ถึงได้เห็นว่าเขาสองคนเนี่ยหนีไปซื้อบ้านที่ปายแล้วก็ทำขนมส่งขายตามร้านกาแฟแล้วก็ขายที่ตลาดคนเดินที่ปายด้วย รูปพวกเนี้ยกูเป็นคนถ่ายเองกับมือเลยนะเว้ย หินก็พูดขึ้นพร้อมกับทำท่าโอโออ่ะ อืม แล้วเขาสองคนจับมึงไม่ได้เหรอวะ ชาก็ถามขึ้นอย่างสงสัย นี่ใครครับเพื่อน กูทำนอกเครื่องแบบด้วยนะ เรื่องปลอมตัวไม่ให้คนจับได้อะ กูก็เก่งนะเว้ย หินก็ตอบกลับ เออ กูจะตอบแทนมึงอย่างงามเลยไอ้หิน ชาก็พูดขึ้นก่อนจะหันมามองหน้าเคน มึงจะเอายังไง จะไปเลยไหม กูใจร้อน ชาก็ถามเคนเสียงจริงจัง ไปพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกัน กูจะให้เลขาเตรียมตั๋วเครื่องบินไว้ให้ ไอ้หินขอบใจมึงมาก เคนก็หันไปพูดขอบคุณเพื่อนรักค่ะ ก่อนจะต่อสายหาเลขาของตัวเองเพื่อให้จองตั๋วเครื่องบิน พร้อมกับให้หารถเช่าให้พร้อม เมื่อบอกเลขาเรียบร้อย เขาก็เอาพิกัดจากหิน และแยกย้ายกับชา เพื่อไปเตรียมตัวเดินทางในเช้ามืดของวันใหม่ อากาศเย็นว่ะ พูฟก็พูดขึ้นเมื่อตื่นขึ้นมาตอนเช้ามืด เพื่อไปซื้อของที่ตัวจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเขาจะต้องขับรถไปตามเส้นทางสายใหม่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโล เนื่องจากบางอย่างจะต้องซื้อมาตุนเอาไว้ ทั้งสองคนก็เลือกไปหาซื้อที่เชียงใหม่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะขับรถไกลหน่อยก็ตาม เขาจะเข้าเชียงใหม่เดือนละครั้ง และวันนี้ถึงกำหนดที่จะต้องเข้าไปซื้อของแล้วด้วยพอดี อืม ควันออกจากปากเลยอะ เห็นปะ ฟางก็พ่นควันเย็นๆออกจากปากให้เพื่อนอะดู ก่อนที่จะพากันไปเดินทางไปซื้อของ และหาข้าวมื้อเช้ากินที่เชียงใหม่เลย เมื่อได้ของเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนก็พากันเดินกลับ เดินทางกลับนะคะ และคิดว่าน่าจะถึงบ้านเกือบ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 เที่ยง วันนี้เขาก็ไม่ต้องทำขนมส่งร้านกาแฟอยู่แล้ว จึงไม่ต้องรีบมาก แค่กลับไปทำขนมที่จะขายในตลาดคนเดินเท่านั้น แดดไม่ค่อยมีเลยเนอะ ฟ้าครึ้มๆ ขอให้ฝนอย่าตกแล้วกัน เดี๋ยวเย็นเนี้ยไม่ได้ขายของกันพอดี พูฟก็พูดขึ้นค่ะ เมื่อมองดูอากาศนอกรถ อืม อากาศแบบเนี้ย ถ้าอยู่คนเดียวคงจะเหงาน่าดู ฟางก็พูดขึ้นยิ้ม อืม นี่ตั้งแต่เช้าละ กูอะไม่รู้อะไร ใจวิวๆมาตลอดเลยว่ากูไม่รู้เป็นอะไร หรือว่านอนน้อยวะ พูฟก็บ่นไปเรื่อย ฟางเองก็มองหน้าเพื่อนรัก เหมือนกันเลยว่ะ ตั้งแต่ตื่นมาละ กูนึกว่าเป็นเพราะนอนน้อย แต่ตอนนี้ใจก็ยังหวิวๆอยู่ว่ะ ฟ่างก็บอกกลับไปบ้าง เพราะเขาก็เป็นเหมือนกัน เราสองคนคงพักผ่อนน้อยจริงๆ พุบก็พูดโดยไม่ใส่ใจอะไร จนขับรถเข้ามาในซอยบ้านค่ะ ไอ้หิน ที่อยู่ที่มึงให้กูมา ชัวร์ใช่ไหม เคนก็โทรถามหินขณะที่นั่งอยู่บนรถกับชา ตอนเนี้ยเขามาจอดรถอยู่หน้าบ้านที่หินบอกพิกัดเอาไว้ แต่เห็นว่ารั้วบ้านล็อก ความจริงเข้ามาตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ไม่เห็นวี่แววว่าจะมีใครออกมา ไปลองถามคนแถวๆนั้นก็บอกว่าน่าจะออกไปซื้อของ เขาก็เลยนั่งอยู่ในรถกัน แต่ก็โทรถามเพื่อนเพื่อความแน่ใจ เออเออ กูมารออยู่หน้าบ้านตั้งแต่เช้าแล้ว นี่จะเที่ยง ยังไม่เห็นใคร แต่คนแถวเนี้ยเขาบอกว่าน่าจะออกไปซื้อของ เคนก็คุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆ ก่อนที่ชาจะสะกิดเขาอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นรถที่เขาอะจำได้แม่นกำลังขับเข้ามา รถใครมาจอดตรงหน้ารั้วบ้านแล้ววะ ฟางก็ถามขึ้น เมื่อเห็นรถไม่คุ้นตามาจอดอยู่หน้าประตูบ้าน ซึ่งฟางอะล็อกประตูรั้วไว้แล้ว ทะเบียนเชียงใหม่วะ ญาติใครมาจอดรถแถวนี้วะ พุบก็พูดโดยไม่คิดอะไร ยังดีที่รถคันดังกล่าวอะไม่ได้จอดขวางทางเข้าบ้านค่ะ พุบก็จอดรถเพื่อให้ฟางลงไปเปิดประตูรั้ว ฟางก็เปิดประตูรั้วลงไป แต่ตาก็เพ่งไปในรถอีกคันไปด้วย เพราะรู้สึกเหมือนว่าเครื่องรถยังติดอยู่ แปลว่าน่าจะมีคนอยู่ข้างใน ผึบ กึก ฟางชะงักกึกเมื่อคนในรถสองคนเปิดประตูลงมาอย่างรวดเร็ว ฟางรู้สึกเหมือนใจตัวเองมันหล่นลงไปกองอยู่ที่ตาตุ่ม เมื่อเห็นใบหน้าคมของคนที่เขาไม่ได้เจอมาร่วมสองเดือนกว่า ยิ่งเห็นสายตาตัดเพ้อของอีกฝ่าย ยิ่งทำให้ใจของฟางมันเต้นระรัว แต่ใบหน้าก็ซีดเผือก นี่มันอะไรกัน พวกคุณมาที่นี่ได้ไง เสียงของพรูฟก็โวยวายขึ้น เมื่อลงจากรถมายืนอยู่ข้างฟางอย่างรวดเร็ว เคนก็มองใบหน้าของคนร่างเล็กที่เขาเฝ้าคิดถึงไม่วางตา ฟาง เคนก็เรียกฟางเสียงแผ่ว ฟางเหมือนหูอื้อไปสักพักค่ะ เมื่อได้ยินเสียงพรูฟที่กำลังโวยอยู่กับชาด้วยซ้ำ ไม่ได้ยินเสียงพรูฟที่กำลังโวยอยู่กับชาด้วยซ้ำ ฟางก็หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับมองหน้าเคนด้วยสายตาที่เรียบนิ่ง คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ ฟางก็ถามขึ้น พร้อมกับควบคุมน้ำเสียงของตัวเองเอาไว้ให้นิ่งที่สุด เคนก็นิ่งไปนิดค่ะ เพราะเขากำลังเตือนตัวเองว่ามาง้อฟาง ไม่ได้มาเพื่อทำให้ฟางเจ็บช้ำน้ำใจอีก ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม เคนก็ถามขึ้นเสียงอ่อน ฟ่างก็กลืนน้ำลายลงคออย่างลำบาก ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่มีอะไรจะคุย พูดจบฟ่างก็เปิดประตูรั้ว แล้วหันไปหาพรูฟที่กำลังจะกระโดดกัดชาอยู่หล่อมล่อ พรูฟเอารถเข้าบ้าน ฟ่างก็พูดขึ้น พรูฟก็เดินทึดทัดทึดทัดไปขึ้นรถ แล้วขับรถเข้าไปในบริเวณบ้านทันทีค่ะ ฟ่างก็ทำท่าจะปิดประตูรั้ว ขอเราสองคนเข้าไปหน่อยได้ไหม เคนก็พูดออกมาอีก ทำให้ฟ่างอ่ะชะงักไปนิด คงไม่ได้ละครับ ที่นี่พื้นที่ส่วนบุคคล ผมว่าคุณสองคนกลับไปเถอะ ฟ่างก็เอ่ยไล่ด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แล้วหันหลังจะเดินไปที่รถ แล้วก็เข้าบ้าน ฟ่าง พี่อยากมาขอโทษ เคนก็ตะโกนขึ้นมาทำให้ฟ่างกัดปากตัวเองทันทีค่ะ แต่ก็ไม่ได้หันกลับไป แล้วฟ่างก็รีบเข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็ว เอาไงต่อวะมึง ชาก็หันมาถามเคน เราก็ต้องอยู่รอตรงนี้แหละ มาถึงนี่แล้วนี่ อย่ายอมแพ้กลับไปง่ายๆหรอวะ เคนก็พูดออกมาเสียงเครียดเลยค่ะ ไม่มีทาง ชาก็ตอบกลับก่อนที่สองเพื่อนรักจะตัดสินใจรออยู่ที่หน้ารั้วบ้าน สองคนนั่นรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นี่วะ พูฟก็พูดขึ้นเสียงเครียด ขณะแอบมองเคนแล้วก็ชาอยู่ที่หลังม่านหน้าต่างบ้าน แล้วเห็นว่าสองคนนั้นยังคงยืนอยู่ จะรู้จากไหนก็ช่างเขาเถอะ เราไปทำขนมกันต่อดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ทันไปขายเย็นนี้ ฟ่างก็พูดขึ้น พยายามจะไม่ใส่ใจแต่ก็อดมองไปไม่ได้อยู่ดี เขาสองคนก็เดินเข้าไปทำขนมในครัวค่ะ จนเวลาล่วงเลยมาถึงบ่ายสาม ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อย พูฟก็เลยเดินออกจาก เดินออกไปที่รถเพื่อเตรียมของบางส่วนไว้หลังรถ ชากับเคนก็รีบเกาะรั้วมองมาทันที เมื่อเห็นว่ามีคนเดินออกมาจากบ้าน พูฟขอเวลาสักหน่อยไม่ได้หรอ ชาก็ตะโกนเข้ามา พูฟก็ปลายตามองแต่ไม่ได้พูดอะไร ฟางเองก็ทยอยยกของมาใส่รถเอาไว้ หางตาก็มองไปที่เคนเป็นระยะเช่นเดียวกัน ฟางให้พี่เข้าไปช่วยได้ไหม สัญญาว่าจะไม่ทำอะไรนอกเหนือจากช่วยจริงๆ เคนก็ถามขึ้นมาบ้าง ฟางก็หันมามองหน้าเคนนิ่งๆ ไม่จำเป็นครับ ผมทำทุกอย่างกันเองได้ ไม่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากใคร อ้อ ผมเลิกหลอกเอาเงินของคนอื่นแล้วด้วยนะครับ เผื่อคุณยังไม่รู้ ฟางฟางก็พูดจิกกัดเคนกลับไป ทำให้เคนอะปวดหนึบที่อกข้างซ้ายทันที เขารู้ว่าเขาดูถูกฟางมากแค่ไหน ที่ผ่านมาเขาพูดจาร้ายๆกับฟ่างมาตั้งเยอะ มันถึงเวลาแล้วที่เขาต้องทนกับคำพูดของฟ่างให้ได้เหมือนกัน เมื่อฟ่างพูดจบก็เดินก็เดินกลับไปในบ้านอีกครั้ง มึงอย่าร้องนะ พูฟก็เดินมาจับไหล่เพื่อนตัวเองที่ยืนนิ่งอยู่ในบ้าน ฟ่างก็หันมายิ้มอ่อนๆให้เพื่อน ดวงตาก็เริ่มแดงละเลื่อแล้วแหละ ถึงได้รีบเข้ามาในบ้านก่อน เพราะไม่อยากให้เคนเห็นถึงความอ่อนแอของตัวเอง ไม่ร้องหรอก กูจะไม่ร้องเพราะเขาอีกแล้ว ฟางก็พูดขึ้น เหมือนกับต้องการเตือนตัวเองด้วย อืม กูไม่เข้าใจว่าสองคนนั้นจะมาทำไม เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเขาแล้วนี่ พูฟก็เลยบ่นออกมาอีกค่ะ นั่นสิ ความจริงพี่เคนน่าจะอยู่กับลูกเมียของเขามากกว่า ฟางก็พูดเสียงแผ่วในตอนท้ายทำให้พรูฟเงียบไปด้วยอีกคน ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ เดี๋ยวเราจะต้องไปตั้งร้านที่ถนนคนเดินอีก ฟางก็พูดกับเพื่อนก่อนจะแยกย้ายกันไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า และเตรียมตัวออกจากบ้านเพื่อไปยังถนนคนเดินต่อ เคนกับชาก็ขยับหันมามองทันทีเมื่อเห็นฟางเดินมาเปิดประตูรั้วในช่วงเย็น จะไปไหนเหรอฟาง เคนก็ถามขึ้น ถอยออกห่างจากประตูหน่อยครับ ผมจะเอารถออก ฟางไม่ตอบนะคะ แต่บอกให้สองคนถอยออกไป เคนกับชาก็ยอมถอยออกจากประตูรั้วทันทีค่ะ พุฟก็ขับรถออกมา ชาก็เดินแยกไปที่รถของพุฟที่จอดรออยู่ ส่วนฟางก็กำลังจะล็อกประตูรั้ว ฟางบอกพี่หน่อยได้ไหมว่าจะไปไหน เคนก็ถามขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วๆ พี่ คุณเรียกแทนตัวเองว่าพี่งั้นเหรอครับ <laughs> น่าขำดีนะครับ ผมไม่ค่อยคุ้นด้วยสิ เคยได้ยินแต่กูกับมึง ฟางก็พูดเหน็บกลับไป ซึ่งเคนก็เถียงไม่ออกจริงๆ พี่ขอโทษให้โอกาสพี่ได้อธิบายสักหน่อยได้ไหม เคนก็พูดออกมาอย่างขอร้องอีกครั้ง แต่ฟางก็ไม่พูดอะไร เมื่อล็อกรั้วเสร็จแล้ว ก็เดินไปขึ้นรถทันที ชาก็รีบเดินมาเดินมาดึงเคนเพื่อให้ขับรถตามไป จะตามไปทำไมนะ พูฟก็บ่นออกมาเมื่อเห็นรถของเคนกับชาขับตามเขาสองคนมา ช่างเขาเถอะ ฟางก็ตอบกลับจนมาถึงถนนคนเดินค่ะ ฟางกับพูฟก็เอารถไปจอดที่ประจำแล้วช่วยกันขนของ เคนกับชาก็หาที่จอดรถแล้วรีบมาหาฟางกับพูฟทันที พี่ช่วยนะ เคนก็พยายามจะเข้ามาช่วยฟางยกของแต่ฟางเบี่ยงหนี ไม่เป็นไรครับ ฟ่างก็ตอบแค่นั้นค่ะ แล้วก็ feel แบบยกของ เดินต่อทันทีโดยไม่สนใจ ทำให้เคนน่ะคือแบบ ยืนเหวอแบบหน้าหงอยคอตก ไม่รู้ว่าจะต้องง้อยังไงดี feel แบบ ฟ่างคงจะไม่ สนใจตัวเองแล้วคงโกรธมากๆเพราะว่าตัวเองทำไว้เยอะอะไร feel ประมาณนั้นน่ะนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน สนุกไหมเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าตอนที่ยี่สิบเก้านะคะหนึบเหมือนกันบอกเลยหน่วงใจหนึบใจ